เออ ไม่มีที่วางวางนี่กัน ครับผม สิบเอ็ดจุดหกห้า นะครับ เฮ้ย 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 มันหายไปทุกคน มันหาย มันหายไป มันหายไป ใครขโมยไปเปล่า เฮ้ย ไม่มี ไม่มี อย่าบอกนะว่า เอ้ย เคลียร์ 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 หลบทางให้สุลต่านจะจ่ายตังค์ครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม plubpe gamer อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสานฝันจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม ผมเล่นต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะ แต่ว่าเราก็จะมาพูดเปิดคลิปหน้าร้านประจำนะครับทุกคน โดย อี พี นี้เราก็จะพยายามขายสิ่งนี้ให้ได้ เพื่อเป็นเงินในการต่อยอดร้านของเรานั่นเอง โอเค งั้นเราก็ทำการปิดร้านเลย แล้วก็นั่นแหละครับ ขอโทษนะครับพี่ Enter เลย โอ้วันนี้กำไรมาสามร้อยแน่ เพราะเกิดจากการขายการ์ดของเรานั่นเอง เงินทุนเริ่มกลับมา ฟึบ เติมสเปรย์หนึ่งอัน โอเค โอเค การ์ดเต็ม นั้นกองอยู่ตรงนี้ ขอสักหน่อยแล้วกัน เผื่อได้อะไรดีๆแจ่มๆ มาเถอะ อืม โอเค ได้อยู่ หกดอลลาร์ไม่แย่ กำไร กำไร ซองนี้ ไป โอ้โห โอ้โห ทำไมมันศูนย์จุด โอ้โห มีแต่ศูนย์ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ถึงหนึ่งดอลลาร์ โอ้โห เครียด ช็อตนี้ โอ้โห ยิ่งเปิดยิ่งเกลือ แต่อันนี้ก็อย่างน้อยก็ถึง เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาหนึ่งใบเนาะ หนึ่งใบ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ อ้าว เราลืมเปิดว่าให้ลูกค้าเข้าร้าน ชึบ มา เชิญครับ เชิญครับ ร้านเราเปิดแล้วนะครับ เราทำภารกิจให้เสร็จไปเลยแล้วกัน วางขายการ์ด เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่ แฮ่ซื้อซองเดียวรีบต่อแถวเลยสิครับ ช็อตนี้ ปึ๊บ เออ ขอบคุณครับผม นี่ ซองนี้สามเจ็ดดอล มาไวไปไวด้วย เพิ่งเปิดได้สดๆร้อนๆนะ ขอบคุณครับผม โอ้ สุลต่าน โห โอ้สุลต่านของแท้ นับตังมาพอดีด้วย ขอบคุณครับผม ไม่ค่อยมีคนซื้อซองแล้วอะ เติมของแป๊บ สั่งของเลยช็อตนี้ เฮ้ย เราเราซื้อนี้ได้แล้ว เอานี้มาหนึ่ง เอานี้มา สองพอไหมเนี่ย อู้พอพอดีเลย เอา อ้าว โดนค่าส่ง ยังจบอ่ะทุกคน จำใจ เดี๋ยวลูกค้าไม่มีของ ร้านเราร้านบริการระดับประทับใจอยู่แล้วครับ ปึ๊บ เออ ไม่มีที่วางวางนี่กัน ครับผม สิบเอ็ดจุดหกห้า นะครับ เฮ้ย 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 มันหายไปทุกคน มันหาย มันหายไป มันหายไป ใครขโมยไปเปล่า เฮ้ย ไม่มี ไม่มี อย่าบอกนะว่า เฮ้ย เคลียร์ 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 หลบทางให้สุลต่านจะจ่ายตังค์ครับ หลบทาง หลบทาง โอ้ย สุลต่าน สุลต่าน โอ้โห สุลต่าน ของจริง อ่า ใน อี พี นี้ผมก็ทำสำเร็จไปแล้วอย่างหนึ่งนะครับทุกคน คือการที่เราก็จะสานต่อฝันในการขายการ์ดของเรา อืม มาเงินทุนไหลมาเทมาแล้วทุกคน ร้านเรากำลังจะเติบโต อืม สุลต่าน การ์ดแรเราก็ยัง คิดว่าจะขายดีไหม ไม่ขายแล้วเราขออนุญาต เปิดก่อนเลย อ่า อืม ได้เงินเดือนจากสุลต่านมาแล้วทุกคน ชึบ ชึบ เฮ้ย โอ้โห สี่สี่ดอล จัดว่าเด็ด จัดว่าเด็ด การ์ดแรการ์ดแร โอ้ หกสิบห้า เฮ้ย มารัวๆเลยรอบนี้ เฮ้ย รอสักครู่นะครับคุณลูกค้า อ่า โอเค ได้อยู่ นี่ ดวงมา ดวงกำลังมา หลังจากได้หกร้อยดอล กำลังคึก ปึ๊บ เอ๊ะ หมดแล้วปะอ๋อ ซอง ชึบ เอ้ย โอ้ ไม่ ไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ทุกคน มาแล้วครับผม ยี่สิบดอลลาร์ ขอบคุณครับ ทอนทั้งหมด สี่จุดสอง นะครับผม ครับผม ไปทำการขายเลยที่เราเพิ่งได้มา โอ้หกสิบ หกสิบห้า ดอลลาร์ โอ้โห รวยรวยรวยเลย อัพเลย ตอนนี้อัพราคา เฮ้ย ใบนี้ที่วางไว้เมื่อกี้หายไป เฮ้ย อะไรอะทุกคน เพิ่งวางไปสดๆ เราก็ โห เป็นไงล่ะ ราคาผมของเขาดีจริง อืม ทอนไงดีเนี่ย ทอนลำบากเนี่ย อ่า ขอบคุณครับผม โห ใบนี้เพิ่งวางสดๆ พี่แกก็มาจัด ขอบคุณมากครับ ให้มาพอดีด้วย อย่างนี้ชอบเลย เดี๋ยวเราทำการ สั่งชั้นมาหนึ่งอัน แล้วก็ อืม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน เออ แล้วก็ไปดูที่ว่าเรามีอะไรซื้อเพิ่มบ้าง เอานี้ซื้อเลย เอานี้หนึ่ง แล้วก็ จัดอันนี้มาอีกสอง แล้วก็จัดนี้มาหนึ่งอัน ยังไม่ปลดล็อกด้วย อ่าเราปลดล็อกนี้แล้ว จัดนี้มาอีกหนึ่ง รวมค่าส่งด้วยโหสิบบาทแพงจัดเลย โอ้ยเฮ้ยพี่พี่ โหพี่ทำไมพี่จะมาแล้วพี่ไม่อาบน้ำมาล่ะพี่ ขายต่อแม่ง นั่นแหละวิถีชาวชาวเมือง เฮ้ย ถึงพี่จะไม่อาบน้ำแต่พี่ก็ซื้อการ์ดโอเค ก็ขอบคุณมากครับพี่เออ ขอบคุณครับ ยี่สิบสามจุดสามดอลลาร์นะครับผมขอบคุณมากครับผม ทั้งหมด อ่า สิบเอ็ดจุดหก ดอลลาร์นะครับ โหของเต็มเลย เอาชั้นมาก่อนเลยทุกคน อ่า เปิด เออ มันไปทับกับของพอดีดิ เอาของมาก่อน วาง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 เออ เรียบร้อย สักครู่ครับคุณลูกค้า ปึ๊บ อ่า มามา เดี๋ยวเราค่อยมาจัดเชลฟ์ของ เฮ้ย ออกแล้ว โอ้โห สี่สิบแปดจุดเจ็ด ดอลลาร์ โอ้โห มา อี พี นี้สร้างเนื้อสร้างตัว อืม เดี๋ยวผมขอย้าย ย้ายมาอยู่นี่ดีกว่า ชึบ อันนี้ราคาตั้งไว้ที่ market เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เอาสัก สี่จุดสี่ ถอนง่ายๆ มาแล้วครับคุณลูกค้า สิบเอ็ดจุดหก นะครับ นี่ร้านกำลังพัฒนา อะไรก็ไม่หยุดไม่อยู่ เฮ้ย จะมืดละ อ่า เปิดไฟเลย เติม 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 อ่า แล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่า นี่ไง การแรกเรา วาง วาง ช็อตนี้วางครับทุกคน โอเค เต็มเชลฟ์ แรกอันนึง อันนี้วางไว้ก่อนนะทุกคน ของยังค่อนข้างเต็มอยู่ สามสี่จุดเก้าห้า โอ้ย กล่องนี้เราหมดนี่นะ ยี่สิบดอลลาร์ ขอบคุณมากครับ อันนี้กล่องอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง สั่งมาอยู่ ตอนนี้ของเต็ม อ่า อันนี้น่าจะเป็นสองนะทุกคน เติมเลย เติมเลย สองเชลฟ์ ปึ๊บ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  โอเค ซัดราคาเลยครับนี้ โอเค ราคาดีด้วย เหลือกระป๋องเดียว อืม อ่า เราต้องมาซื้อ เอามาเลยแล้วกัน ปึ๊บ เติม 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 เฮ้ย อี พี นี้เรายังไม่ได้เปิดการ์ดเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดการ์ดส่งท้ายกันดีกว่า เอาการ์ดแรนี่แหละ ขออนุญาตเปิดเลย ขอแบบ ว้าวสักรอบได้ไหม อี พี นี้ อ่า ยี่สิบดอลมา โห โห สักครู่นะครับคุณลูกค้า อุ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะทำไมมันเป็นแบบนี้ทุกคน ทำไมไม่ทำกันดีเพื่อน โอ้โหแต่ได้การ์ดใหม่ก็ถือว่าโอเคแหละ วันนี้เราประสบความสำเร็จแล้ว ไปไปไปลุยโอ้มามามาอยู่ คนเริ่มเยอะ ขอแตกสักใบนะแบบว้าวเลยอะ แบบพันดอลลาร์อะไรแบบนี้ได้ไหม โอ้ผมไม่มีโอเค ขอบคุณครับผม รับมาพอดีขอบคุณครับ โดบต่ออีกรอบหนึ่ง เรา เติมของในชั้นก่อนนี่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 โอเค เราเอามาเปิดเอง ไป ค่อยๆตะล่อมตะล่อมก่อน อ่าเดี๋ยวเราส่งลูกค้าก่อนแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับที่เล่นการ์ดแล้วยังมาซื้อของกับทางร้านผม โอ้ห้าสิบสองจุดหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ทำการปิดร้านชึบ ส่งท้ายด้วยการเราเปิดทั้งล่างดีไหมทุกคน ไปเลยมา ส่งท้าย ก่อนปิดคลิปขอสัก ขอแบบว้าวๆมาให้ผมทำคลิปหน้าหน่อยเถอะ ผมไม่มีเลย เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห เจ็บ เจ็บปวด อ่ามาหนึ่งมาหนึ่งแต่ แต่ไม่ได้แลทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเหือเหือเหือ เจ็บปวดรวดร้าว เอื้อ อ้าวแบบเออเออเออ โอเค มาจัดให้หมด เฮ้ย หมดแล้วเหรอ รอบสุดท้ายทุกคน มันจะแตกให้เราเปล่า ใบเล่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  แล่ออก ไม่ออก ว่ามันจะออกมาแค่รอบเดียวเองเหรอ หกร้อยดอลลาร์เนี่ยทุกคน ออกหน่อย ออกหน่อย ไม่ออกเลย ออกมา ออกมา โห อารมณ์เหมือนไล่ลุงแถวบ้านเลย ออกมาหน่อยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย สิบดอล โอ้ย มันมาดีใจแต่มันดีใจไม่สุดอะทุกคน เสียงมันเด้งมา ตึ้ง โอ้โห ระดับแรแล้วนะเพื่อน เปิดธรรมดายังได้ต้องหกร้อยดอลลาร์ โอ้โห เปิดแรไม่ได้เลย โอเคครับผม ถ้าใคร ก็โอเคนะครับผม สำหรับที่ ใครชอบคลิปนี้หรือการพัฒนาของร้านเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ช่องของ plubpe gamer ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจากลาไปก่อน บ๊ายบาย